สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาติวสอบสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นภาคขอไข่นะครับ วิชาที่1นะฮะก็คือกฎหมาย10ฉบับนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับงานสารบรรณนะฮะปีพ.ศ. 2526 นะครับ แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะสอบนะฮะแล้วอยากได้ไฟล์ข้อสอบเฉพาะตำแหน่งนะครับ เช่นนักวิชาการศึกษา นักทรัพยากรบุคคล นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะฮะรวมไปถึงเจ้าพนักงานธุรการ หรือตำแหน่งอื่นๆ ก็ให้พิมพ์ชื่อตำแหน่งด้านล่างเลยนะครับ แล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะนำข้อสอบเนี่ยมาโพสต์ไว้ให้ มันก็จะแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่างานสารบรรณเนี่ยนะฮะ2526เนี่ยประเด็นที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ออกข้อสอบตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับประเด็นแรกครับคือเรื่องของนิยามนะครับคำ นะที่กำหนดไว้ใน ระเบียบฉบับนี้เนี่ยนะฮะ คำที่1ฮะคือคำว่างานสารบรรณนะครับ ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร นะครับ เริ่มตั้งแต่การจัดทำนะครับ ต่อมาคือการรับ นะการส่งการเก็บรักษาการยืมจนถึงการทำลาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนิยามตรงนี้เนี่ยเราสามารถ วิเคราะห์ออกมาได้ว่างานสารบรรณที่เป็นการบริหารงานเอกสารเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 6 ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือทำขั้นตอนที่ 2 คือรับ 3 คือส่ง 4 คือเก็บ 5 คือยืม และ 6 ก็คือการทำลายนะครับ มีด้วยกันอยู่ 6 ขั้นตอน ต่อมาครับคำว่าหนังสือฮะหนังสือเนี่ยก็หมายถึงหนังสือราชการนะครับ ต่อมาครับก็คือส่วนราชการนะครับ ส่วนราชการเนี่ยนะก็หมายถึงนะหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมนะฮะหรือสำนักงานหรือเทียบเท่าเนี่ยนะฮะที่อยู่ในการบริหารราชการในส่วนกลาง นะครับ ต่อมาครับราชการส่วนภูมิภาค แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ให้หมายความรวมถึง คณะกรรมการด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะงานสารบรรณเนี่ยเราก็จะใช้กันในระบบราชการทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับคณะกรรมการนะฮะก็หมายถึงคณะบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการให้ปฏิบัติงานนะเรื่องใดๆ หรือนะฮะ เขาให้หมายความรวมถึงคณะอนุด้วยนะครับ อนุกรรมการหรือคณะทำงานนะฮะที่ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกันนะครับ ต่อมาครับอันนี้จะเป็นการแก้ไขนะ ระเบียบงานสารบรรณล่าสุดเลยนะคือมันจะมีคำว่าระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ นะครับคือแต่ก่อนเนี่ยนะเราก็จะใช้เป็นระบบ manual คือกระดาษ นะหนังสือราชการก็จะเป็นกระดาษนะฮะแต่พอปัจจุบันนี้นะฮะเทคโนโลยีมันก้าวหน้ามากขึ้นนะครับส่งเป็นไฟล์ PDF ส่งเป็นไฟล์รูปนะก็ถือว่าเป็น หนังสือราชการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการแก้ไขนะครับ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็หมายถึงการรับการส่งการเก็บรักษา ข้อมูลข่าวสาร นะฮะก็คือ1ต้องรับ2คือส่ง3คือเก็บมี3อย่างนะ ข้อมูลข่าวสารนะครับหรือหนังสือผ่านระบบที่สื่อสารด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ นะครับรวมไปถึงการรับส่งนะโดยใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็คือ e อะไรฮะ อีเมล ใช่ไหมฮะเมลนะส่งไฟล์ในเมลนะครับเนาะของส่วนราชการหรือที่ส่วนราชการเนี่ยนะฮะให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะคือพูดง่ายๆว่านะต่อไปนี้เนี่ยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ก็มีไว้รับมีไว้ส่งมีไว้เก็บนะแล้วก็ส่งผ่านทางอีเมลได้แล้วนะครับ ต่อมาครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็เป็นหนังสือราชการนะฮะที่ นะจัดทำรับส่งเก็บอันนี้จะมีอยู่4อย่าง1คือทำขึ้นมานะฮะ2คือรับ3คือส่ง4คือเก็บ มีด้วยกันอยู่4อย่างนะฮะด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้นะครับถ้า ผู้บังคับบัญชาเนี่ยส่งไฟล์ให้เราเนี่ยเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์รูปก็ตามเนี่ยนะฮะเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นหนังสือภายในภายนอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังสือราชการนะครับเพราะเรียกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทีนี้ฮะ ผู้รักษาการเนี่ยตามระเบียบฉบับนี้นะก็คือให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับปลัดสำนักนายกนะฮะรักษาการนะครับก็หน้าที่ของผู้ที่รักษาการก็คือมีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะรวมไปถึงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่นะครับให้ใช้งานสารบรรณเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมนะฮะราชการทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นนะฮะก็ให้ยึดงานสารบรรณนะฮะ2526แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้ฮะชนิดของหนังสือนะครับก็คือมันมีนะฮะ อย่างแรกเนี่ยในนี้เขาเรียกว่าเป็นคำอธิบายนะครับชนิดของหนังสือ1ฮะหนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ นะครับก็เป็นหนังสือภายในใช่ไหมฮะแล้วมีไปมาระหว่างส่วนราชการต่อมาข้อ2ฮะแบบที่2คือมีไปถึงฮะหน่วยงานอื่นนะครับที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือมีไปถึงบุคคลภายนอก นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือภายนอกนะครับต่อมาครับแบบที่3คือหนังสือที่หน่วยงานเนี่ยนะอื่นส่งมาให้นะฮะส่วนราชการนะเขาเรียกมีมาถึงนะครับมีมาถึง ส่วนราชการต่อมา4ฮะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐาน นะครับ5ฮะจัดตามทำขึ้นเหมือนกันฮะแต่ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะกำหนดว่าให้ต้องมีเช่นอะไรเช่นใบสำคัญรับเงินใบเสร็จนะกฎหมายว่าด้วยการเงินเนี่ยมันกำหนดว่าต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยทางราชการก็ต้องจัดทำใบเสร็จใบสำคัญรับเงินขึ้นมานะครับ ทีนี้ฮะสิ่งที่เราต้องจำไม่ได้เลยนะครับประเด็นที่ออกข้อสอบบ่อยมากก็คือหนังสือเนี่ยมีด้วยกันอยู่6ชนิดหนังสือการมี6ชนิด นะครับ1คือภายนอก2ภายใน3ประทับตา4สั่งการ5ประชาสัมพันธ์และ6ก็คือหนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐาน นะครับมีด้วยกันอยู่6อย่าง นะภายนอกภายในประทับตาสั่งการประชาสัมพันธ์แล้วก็ บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ชนิดที่4 5 6เนี่ยมันจะมีชนิดย่อยๆอยู่ข้างในนั้นอย่างหนังสือสั่งการเนี่ยมันจะมี3อย่างประชาสัมพันธ์ก็มี3อย่างนะฮะหลักฐานจะมีอยู่4อย่าง นะครับเดี๋ยวดูในรายละเอียดข้างในนะครับ โอเค อ่ะ นะเราก่อนที่จะอธิบายรายละเอียดข้างในนะครับใครที่สนใจติวสำนักปลัดนะฮะสำหรับคนมีเวลาน้อยนะครับอยากฟังติวสรุปอยากดูประเด็นข้อสอบเลยเนี่ยนะก็ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็สามารถสมัครเข้ากลุ่มได้นะติวจนถึงมาสอบนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศสอบว่าสอบวันไหนอย่างเป็นทางการนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยก็ไม่นานนะอีกไม่กี่วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าในกลุ่มได้นะฮะก็พิมพ์ว่าสำหรับคนมีเวลาน้อยนะฮะถ้าเกิดใครอ่านมาเยอะแล้วมีเวลาเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าแต่ใครที่อ่านไม่ทันนะฮะ มีเวลาน้อยจริงๆเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับหนังสือภายนอกฮะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะตราครุฑจะอยู่ตรงกลางนะครับถ้ามีชั้นความลับก็นะปั๊มข้างบนนะครับนะลับมันจะมีด้วยกันอยู่3แบบนะฮะลับลับมากลับที่สุดนะครับถ้ามีชั้นความเร็วฮะก็จะปั๊มอยู่บนคำว่าที่ ตรงนี้สังเกตดีๆนะฮะ ชั้นความเร็วก็มีอยู่3อย่างครับด่วนด่วนมากด่วนที่สุด นะครับคือถ้าดูภาพไปด้วยเนี่ยมันจะมองเห็นเลย นะครับหนังสือภายนอกเนี่ยนะฮะคือหนังสือที่เป็นแบบวิธีฮะโดยใช้กระดาษตราครุฑ นะครับเอาไว้ติดต่อระหว่างส่วนราชการ นะครับหรือว่าเอาไว้ติดต่อกับบุคคลภายนอกนะบริษัทห้างร้านเอกชน นะครับนะหน่วยงานหรือส่วนราชการก็จะออกเป็นหนังสือภายนอก นะครับนะถ้าเราเห็นภาพมันก็จะเข้าใจง่ายขึ้น นะครับนะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ แต่หลักๆก็คือใช้ กระดาษ ตราครุฑนะฮะ ครุฑอยู่ตรงกลางนะ กึ่งกลางหน้ากระดาษด้านบนนะครับชั้นความลับอยู่ตรงไหนความเร็วอยู่ตรงไหนนะฮะดูให้ดีนะครับ ต่อมาครับหนังสือภายในฮะด้วยกันเองนะฮะก็คือหนังสือราชการนะฮะที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าภายนอกนะครับติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรมเดียวกันหรือจังหวัดเดียวกันให้ใช้อะไรฮะ ใช้กระดาษบันทึกข้อความ ไม่ต้องใช้กระดาษตราครุฑนะ ใช้กระดาษบันทึกข้อความแต่ถามว่าครุฑเนี่ยมีไหมมีฮะ อยู่ซ้าย นะอยู่มุมซ้าย นะครับตรงกลางเขาจะเขียนว่าบันทึกข้อความ นะแล้วเป็นครุฑตัวเล็กครุฑจะมี2ขนาดนะครับ โอเคนะผ่านนะ ต่อมาครับหนังสือประทับตาฮะเป็นหนังสือแบบไหนล่ะก็เป็นการประทับตาแทนการลงชื่อครับโดยคนที่จะออกหนังสือประทับตาได้เนี่ยคือหัวหน้าระดับกรมนะฮะก็คืออธิบดีนะครับแต่ว่านะหัวหน้าระดับกรมเนี่ยหรือว่าอธิบดีเนี่ยไม่ได้เป็นคนเซ็นเองนะฮะให้ลูกน้องที่เป็นหัวหน้าระดับกองเนี่ยเป็นผู้นะ ลงลายมือชื่อนะครับนะย่อกำกับแล้วก็มีตาปั๊มของหน่วยงาน นะให้ใช้กระดาษตราครุฑเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่านะฮะครุฑอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็มีข้อความต่างๆนะแล้วไอ้ตรงนี้ฮะเขาเขียนว่าชื่อส่วนราชการที่ออกนะครับนะตราก็คือวงตราใช่ไหมแล้วก็มีการเซ็นชื่อกำกับแบบนี้นะฮะโดยคนที่เซ็นคือหัวหน้าระดับกองนะครับ ทีนี้เนี่ยหนังสือประทับตาเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญก็เลยให้หัวหน้าระดับกองเนี่ยเป็นผู้เซ็นชื่อกำกับได้ นะครับเขาก็จะกำหนดไว้ว่าเรื่องที่ไม่สำคัญเนี่ยมีด้วยกันอยู่6อย่าง นะฮะที่สามารถออกเป็นหนังสือประทับตาได้1คือการขอรายละเอียดเพิ่มเติม2คือการส่งสำเนานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำเนาหนังสือสิ่งของเอกสาร นะต่อมาครับตอบรับทราบเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับราชการสำคัญหรือเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการเงิน4ฮะแจ้งผลที่ดำเนินการไปแล้ว5ครับเตือนเรื่องที่ค้าง6ก็คือแล้วแต่หัวหน้าระดับกรมจะกำหนด เพราะเนี่ยหลักๆมีด้วยกันอยู่6อย่างครับที่ทำเป็นหนังสือประทับตาได้เลย นะขอรายละเอียดเพิ่มนะฮะส่งสำเนานะตอบรับทราบนะแจ้งผลดำเนินการเตือนเรื่องที่ค้างแล้วก็เรื่องอื่นแล้วแต่อธิบดีจะกำหนดนะครับ ทีนี้ฮะหนังสือสั่งการเนี่ยนะครับมันมีด้วยกัน3ชนิดย่อยๆนะฮะก็คือคำสั่งนะครับระเบียบข้อบังคับอันนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะคำสั่งระเบียบข้อบังคับนะครับ คำสั่งเป็นยังไงนะฮะคำสั่งเนี่ยคือบรรดาข้อความ นะฮะที่ผู้บังคับบัญชา สั่งการโดยชอบด้วยกฎหมายให้ใช้กระดาษตราครุฑ นะครับอันนี้เป็นแบบฟอร์มนะฮะของการออกหนังสือนะฮะ สั่งการที่เรียกว่าหนังสือคำสั่ง นะครับจะเห็นว่านะฮะมันจะไม่มีคำว่าพจุดสจุดพศเนี่ยจะไม่มีมันจะเป็นคำสั่งที่สมมุติคำสั่งที่1/2565ก็คือคำสั่งแรกของหน่วยงานนี้นะในปี2565สมมติมีคำสั่งที่2ก็จะกลายเป็น2/2565แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปี นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มคำสั่งนะฮะสั่งณวันที่เท่าไหร่นะครับลงชื่อนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของผู้ที่สั่ง นะครับ ต่อมาครับเป็นระเบียบ ฮะมันจะมีแบบฟอร์มเลยว่าระเบียบแล้วตามชื่อส่วนราชการ แล้วก็ต้องมีคำว่าว่าด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องจุดๆๆนะฮะระเบียบมันจะมีพจุดสจุดหรือพศ นะเช่นอย่างเงี้ยฮะระเบียบสำนักนายกคือส่วนราชการถูกไหมว่าด้วยงานสารบรรณงานสารบรรณก็จะเป็นชื่อเรื่องนะฮะแล้วก็พศ2526แบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีแบบฟอร์มมาเลยครับข้อที่1ระเบียบนี้ชื่อว่าอะไรข้อที่2ระเบียบนี้ให้ใช้ตั้งแต่วันไหน นะแล้วก็ว่าไปฮะข้อ3ข้อ4ข้อ5จนถึงข้อสุดท้ายนะครับแล้วเขาจะใช้คำว่าประกาศนะไม่ใช่ใช้คำว่าสั่งนะประกาศนะวันที่เท่าไหร่นะครับลงชื่อนะครับแล้วก็ตำแหน่ง นะฮะ ระเบียบเนี่ยนะครับเวลาข้อสอบออกเนี่ยนะจะเน้นตรงนี้ครับว่าผู้มีอำนาจได้วางไว้ นะครับเป็นหลักปฏิบัติงานนะเป็นประจำใช้กระดาษตราครุฑ นะครับอย่างเช่นระเบียบงานสารบรรณเนี่ยก็คือเป็นหลักที่วางเอาไว้ว่าไม่ว่าหน่วยงานใดก็แล้วแต่จะทำหนังสือภายในภายนอก นะครับก็ให้ยึดระเบียบนี้นะครับจะได้เหมือนกันนะฮะทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับ ข้อบังคับนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่3แล้วข้อบังคับฮะก็คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจนะครับกำหนดนะครับโดยใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับใช้กระดาษตราครุฑ เป็นบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจที่กำหนดไว้นะครับก็ข้อบังคับเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ฮะคือมีชื่อส่วนราชการนะครับมีคำว่าว่าด้วยจุดๆนะฉบับที่อะไรแล้วก็มีพศ นะครับอย่างเช่นข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแบบนี้ฮะปีพศ นะครับอะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อบังคับนะฮะประกาศนะวันที่เท่าไหร่นะครับลงชื่อนะฮะแล้วก็พิมพ์ชื่อเต็มเขานะฮะแล้วก็ชื่อตำแหน่ง นะครับเช่นนะตำแหน่งเลขาธิการคุรุสภาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ต่อมาครับหนังสือประชาสัมพันธ์ หนังสือประชาสัมพันธ์เนี่ยมีแบ่งออกเป็น3ชนิดย่อยๆ1คือประกาศ2แถลงการณ์3คือข่าว ประกาศนะครับคือบรรดาข้อความที่ทางราชการเนี่ยนะครับ ชี้แจงให้ทราบ ใช้กระดาษตราครุฑ นะครับประกาศนะครับชื่อส่วนราชการเช่นประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง การใช้สมุนไพรวงเล็บกัญชา แบบนี้นะฮะก็คือชี้แจงให้ทราบว่านะมันใช้แบบไหนได้นะครับมันใช้แบบไหนไม่ได้แบบไหนถูกกฎหมายแบบไหนผิดกฎหมาย นะครับคือบรรดาข้อความที่ทางราชการเนี่ยชี้แจงให้ทราบหรือแนะแนวทางปฏิบัตินะฮะว่าจะใส่ใบกัญชา1ใบเนี่ยกับอาหาร1มื้อใช่ไหมหรือกับ น้ำนะผสมในน้ำเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะออกประกาศออกมานะครับก็คือเป็นหนังสือราชการนะครับนะ ต่อมาครับแถลงการนะฮะก็คือ เป็นบรรดาข้อความนะครับที่ทางราชการเนี่ยแถลงเพื่อทำความเข้าใจ นะฮะก็แปลว่ามันต้องมีคำอธิบายนะครับมากขึ้นจากประกาศนะฮะเช่นว่าประกาศไปแล้วเนี่ยนะก็เกิดความสับสนของประชาชนว่าจะใช้ยังไงนะฮะในเรื่องของสมุนไพรนะฮะหรือว่ากัญชานะครับก็อาจจะให้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกแถลงการนะครับเกี่ยวกับนะฮะ การใช้นะครับการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทางการแพทย์นะฮะหรือว่านะการปลูกเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความสับสนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางราชการเนี่ยก็อาจจะออกไปแถลงการออกมาได้นะครับให้ใช้กระดาษตราครุฑเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ข่าวนะครับข่าวเนี่ยจำไว้เลยนะฮะว่าไม่ใช้กระดาษตราครุฑนะฮะข่าวเนี่ยก็คือเป็นบรรดาข้อความที่ทางราชการเนี่ยเห็นสมควรเผยแพร่ นะครับเวลาเราออกเป็นข่าวเนี่ยใน หนังสือราชการเนี่ยก็จะมีข่าวแล้วก็ชื่อส่วนราชการแล้วก็เรื่องนะครับนะก็ไม่ต้องมีกระดาษตราครุฑนะครับ ทีนี้นะฮะหนังสือชนิดที่6เนี่ยคือหนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นไว้เป็นหลักฐานนะครับมีด้วยกันอยู่4อย่างนะฮะ4ประเภทย่อยๆนะครับมีหนังสือรับรอง รายการการประชุมบันทึกแล้วก็หนังสืออื่น เริ่มต้นด้วยหนังสือรับรองนะครับหนังสือรับรองเนี่ยนะฮะ หลายคนเนี่ยนะครับจะเห็นแบบฟอร์มเนี้ยบ่อยนะครับก็คือเวลาเรา ไปสมัครสอบนะครับเราก็จะมีแบบทรานสคริปต์ใช่ไหมแล้วก็มีหนังสือรับรองนะครับวุฒิการศึกษานะพวกนี้จะเป็นหนังสือรับรองนะครับก็คือหนังสือที่ส่วนราชการออกให้กับบุคคล นะครับมีวัตถุประสงค์เนี่ยนะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะใช้กระดาษตราครุฑนะครับแล้วมันจะมีรูปถ่ายนะฮะ เวลาแบบ เราไปขอหนังสือรับรองใช่ไหมฮะที่มหาวิทยาลัยนะครับเขาก็จะให้เราเตรียมรูปไปใช่ไหม เนี่ยฮะคือประเด็นก็อยู่ตรงรูปเนี่ยฮะว่าขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประทับตาที่มุมล่างขวาของรูป นะฮะเนี่ยที่อาจารย์วงกลมไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหนังสือรับรองนะครับรูปที่เอามาแปะเนี่ยคือขนาด4 x 6 เซนติเมตรหน้าตรงไม่สวมหมวกนะครับแล้วก็ประทับตาส่วนราชการเนี่ยบน ขอบล่างขวาของรูป เห็นไหมฮะจำไว้นี้นะแล้วก็มีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคุณครูแล้วต้องแบบนะไหมออกหนังสือรับรองให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยจบป .6 จบม .3 เนี่ยแล้วทำหน้าที่ตรงนี้นะต้องปั๊มตาโรงเรียนให้มันนะมุมล่างขวาของรูปนะฮะต้องปั๊มให้ดีๆนะโอเคนะครับ อ่ะต่อมาครับรายงานการประชุมนะครับก็เป็นการบันทึกความเห็นนะฮะของใครบ้างนะครับ1คือผู้มา2คือผู้ไม่มา3ผู้เข้าร่วมนะครับนะหลักๆก็จะมี3อย่างนี้นะครับมาไม่มาเข้าร่วมแล้วก็มติของที่ประชุม นะครับว่าวันนี้ประชุมกันแล้วเนี่ยนะมีมติเป็นอย่างไรในเรื่องราวที่จะต้องแบบ ขอมติหรือว่าเอามาพิจารณานะครับบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วการประชุมเนี่ยมันก็กำหนดไว้นะฮะ ในการทำงานของระบบราชการว่าคณะกรรมการชุดนี้ต้องประชุมทุกเดือนนะฮะคณะกรรมการชุดนี้ต้อง ประชุมอย่างน้อยนะฮะเดือนละ1ครั้งนะครับแบบนี้เป็นต้นก็ต้องมีรายการการประชุมนะถือว่าเป็นหลักฐานในระบบราชการนะครับ ต่อมาครับบันทึกฮะ บันทึกเนี่ยคือข้อความนะครับที่ใช้กันในหน่วยงานนะฮะว่าง่ายๆเลยเช่นผู้ใต้บังคับบัญชาจะเสนอเรื่องใดก็ตามต่อ ผู้บังคับบัญชาคุณก็ทำเป็นบันทึกไปนะครับหรือว่าจะส่งไปหาเพื่อนร่วมงานก็ทำเป็นบันทึกไปนะครับก็เป็นกระดาษบันทึกข้อความเช่นอาจจะไปขอความอนุเคราะห์นะฮะจะไป แจ้งรายละเอียดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือข้าราชการเนี่ยทุกระดับเนี่ยสามารถทำบันทึกได้ นะครับส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหน่วยงานอื่นนะครับ นะแต่ต้องหน่วยงานเดียวกันนะหน่วยงานเดียวกันถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือภายในนะครับถ้าจะส่งไปข้างนอกต้องเป็นหนังสือภายนอกนะครับ ต่อมาครับหนังสืออื่นนะฮะก็คือเช่นนะครับพวกภาพถ่ายฟิล์มแถบเสียงนะครับแถบบันทึกภาพหรือสมัยนี้ก็เป็นอะไรนะ คลิปวิดีโอใช่ไหมฮะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสืออื่นนะครับนะได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเวลาแบบเราไปขอคลิปกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วตรงนั้นมันมี กล้องวงจรปิดเนี่ยเราไปขอคลิปเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังสืออื่นได้นะครับ โอเคแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับคือชั้นความเร็วนะครับเมื่อสักครู่นี้พูดไปหน่อยหนึ่งแล้วว่าชั้นความเร็วเนี่ยมีด้วยกันอยู่3ประเภท นะคือหนังสือใดก็ตามที่เราต้องการให้มันเร็วกว่าปกติ นะเช่นปกติก็ส่งกัน15วันเดือนหนึ่งใช่ไหมแต่เราต้องการให้เร็วกว่านั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะมีชั้นความเร็วบอกไปนะครับเป็นเรื่องที่มันต้องเร่งด่วนจริงๆนะฮะก็มีด้วยกันอยู่3ประเภท3ระดับนะครับก็มีด่วนที่สุดนะครับด่วนมากแล้วก็ด่วนมีด้วยกันอยู่3ระดับ นะฮะเราจะเริ่มดูจากข้างล่างก่อนนะครับอ้าวด่วนนะฮะก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติเร็วกว่าปกติอันนี้คือ keyword นะครับ เร็วกว่าปกติที่เขาจะทำได้ นะฮะให้ปั๊มคำว่าด่วนต่อมาครับด่วนมากด่วนมากเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเร็วขีดคำว่าโดยเร็วนะครับแล้วก็นะแบบนะฮะสุดๆแล้วคือด่วนที่สุดด่วนที่สุดเป็นยังไงนะฮะก็คือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติในทันทีเลยครับที่ได้รับหนังสือนั้น นะฮะสมมติว่าเรา ยื่นหนังสือไปใช่ไหมฮะ ปุ๊บเจ้าหน้าที่คนนั้นรับปุ๊บต้องส่งต่อในทันที นะครับเขาเรียกว่าด่วนที่สุดนะฮะเป็นเรื่องที่มันแบบมันคอขาดบาดตายเลยนะครับแล้วแบบเช่นภัยพิบัติไฟไหม้น้ำท่วมแบบนี้ฮะด่วนที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำให้ได้นะมีด่วนด่วนมากด่วนที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเสริมให้อีกนิดนึงว่ามันจะมีคำว่าด่วนภายในด่วนภายในเนี่ยไม่ใช่ชั้นความเร็วนะครับแต่เป็นการกำหนดว่าอยากได้หนังสือ นะ ภายในวันไหน ให้ระบุฮะ วันเดือนปีที่กำหนด นะครับรวมไปถึงเวลาด้วย นะเช่นต้องการวันที่1นะครับเดือน กรกฎาคมนะฮะ2565นะครับเวลา 9 นาฬิกาแบบนี้เป็นต้น นะครับ ก็จะต้องมีการระบุไว้หน้าซองด้วย นะครับด่วนภายในโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปนะฮะของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานสารบรรณนะครับนะใครสนใจนะฮะคอร์สสำหรับคนมีเวลาน้อยเนี่ยก็สามารถ inbox ได้นะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับ สวัสดีครับ